เริ่มจากภาพนี้นะคะก็คือส่งไก่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ลูกค้าสั่งจำนวนหนึ่งร้อยตัวนะคะ เล้าไก่ของลูกค้าค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันโล่งโปร่งแล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ อันนี้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนหลังคาจะทำสูงจากพื้นประมาณ สองเมตรห้าสิบ นะคะ แนะนำ สองเมตรห้าสิบ จะดีมาก เพราะว่าอากาศจะถ่ายเทเข้ามาได้สะดวกนะคะ อันนี้ลงไก่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็จะรองด้วยแกลบอย่างหนาเลยนะคะ เล้าไก่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยล่ะ ประมาณ สาม เมตร ยาว ห้า เมตรนะคะ ส่วนด้านข้างลูกค้าก็จะวางตะกร้ารังไข่นะคะ หรือว่าที่สำหรับให้ไก่ออกไข่นั่นเองนะคะ เราอาจจะใช้เป็นถาดใส่ผลไม้แบบนี้นะคะ หรือว่า ล้อรถยนต์ ยางรถยนต์นะคะ ตะกร้า หรือ ถังอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เรามีนะคะ ต่อมาภาพนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะ หรือนครราชสีมานะคะ สั่งไก่จะพัดไป ห้าสิบ ตัว ลูกค้าอยากให้มันมีพื้นที่สำหรับให้ไก่ออกมาเดินเล่นนะคะ แบบว่าไก่อารมณ์ดีอย่างนี้นะคะ แต่ว่าด้านข้างก็ต้องล้อมตะข่ายไว้ด้วยนะคะ กันหมาแมวเข้าไปเนาะ ต่อมานะคะ นี่เป็นภาพจากอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ จังหวัดมุกดาหารบ้านเรานี่เองเนี่ยค่ะ ก็คือเจ้าของนี่ทำเล้าเองนะคะ ทำจากไม้ไผ่นะคะ ตีเป็นระแนงแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ วัสดุที่หาเองได้จากธรรมชาตินะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ลูกค้าก็จะทำเป็นคอนอน ให้ไก่ได้นอน มีรางไข่นะคะ มีที่สำหรับให้ไก่ออกไข่แบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ หรือพี่น้องทางบ้านอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ตีเป็นระแนงไม้ไผ่ ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนอาจจะล้อมด้วยตะข่ายนะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพอยู่ที่นครพนมนะคะ ลูกค้าทำเล้าดีมากเลย หลังคาก็จะมุงด้วยหญ้าคา ซึ่งไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นรังไข่แบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ ถ้ามุงด้วยผ้าใบแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้ไก่ร้อนนะคะ ในช่วงหน้าร้อน แต่ถ้าช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่เป็นไรเนาะ บางคนอาจจะมาบังฝนหรือว่า กันฝนสาดเข้ามาในเล้าก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนอาจจะต้องเอาออกหรือว่ารื้อออกเนาะ ให้มันอากาศถ่ายเทเข้ามาได้สะดวกมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าจากมุกดาหารนี่แหละค่ะ อำเภอดอนตาลเนาะ ก็สั่งจากพัชรีฟาร์มไปหลายรอบแล้ว ก็คือจะต่อเล้าออกมาต่อขยายไปเรื่อย แล้วก็เพิ่มจำนวนไก่ไปเรื่อยนะคะ อ่า ครั้งนี้ก็เอาไปส่งจำนวน ยี่สิบ ตัวแล้วก็ส่งนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้อยู่ที่มุกดาหารนะคะ อยู่ที่บ้านสูงใหม่นี่เองนะคะ ลูกค้าก็ทำเองเหมือนกันนะคะ เล้าไก่ แบบไม้ไผ่ค่ะ ตีเป็นเส้นตีเป็นริ้วนะคะ แล้วก็ทำมุงทั้งหลังเลยค่ะ ด้านบนก็จะมุงด้วยสังกะสีนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเตี้ยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ตามสะดวกของลูกค้าเลย แต่ว่าขอให้มันเล้าโปร่งโล่งนะคะ ให้มันอากาศถ่ายเทเข้าไปสะดวก เพราะว่าไก่นี่ไม่ชอบอากาศร้อน เพราะว่าไก่นี่ไม่มีต่อมเหงื่อนะคะ เขาจะหายใจทางปากเนาะ เวลาร้อนมากๆนะคะ เราต้องช่วยเขาโดยการทำให้อ่าเล้านี่โปร่งโล่ง แล้วก็อากาศถ่ายเทเข้าไปในสะดวกนะคะ อันนี้ลูกค้าเลี้ยงอยู่ที่หลังบ้านนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เลี้ยงไก่ไปด้วยนะคะ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆเลยจ้า ค่ะ นี่ก็เป็นภาพอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ไปส่งให้ลูกค้าจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวนะคะ ก็คือลูกค้าอยากเลี้ยงไก่ในสวนนะคะ ในสวนกล้วยสวนผลไม้นะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้นานาชนิดเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพตอนที่ปล่อยไก่ออกมาด้านนอกนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ ส่วนการให้อาหารนะคะ เราก็ให้ภายในเล้านั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นภาพจากลูกค้านะคะ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ สั่งไก่จากพัชรีฟาร์มไปจำนวน ยี่สิบ ตัวนะคะ ส่วนเล้าไก่ทำออกมาสวยเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นบ่อแหนแดงนะคะ ลูกค้าสั่งแหนแดงจากพัชรีฟาร์มไปเหมือนกันนะคะ เอาไปเลี้ยงไว้เป็นอาหารไก่ไข่นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพภายในเล้านะคะ มีคอนนอน มีบันไดให้ไก่ไต่เข้าไปบนคอนนะคะ มีตะกร้าวางไข่นะคะ จัดไว้เรียบร้อยเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ ส่วนพื้นก็จะเป็นพื้นดิน แล้วก็รองด้วยแกลบอีกชั้นหนึ่งนะคะ หนาพอสมควรเนาะ เพราะว่าถ้าพื้นดินมันจะดูดซับมูลไก่ได้ดีกว่าพื้นปูนนะคะ ถ้าพื้นปูนมันจะแฉะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นกว่านะคะ อันนี้ก็ทำไว้ดีมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ นี่เป็นภาพจาก ลูกค้าจังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่นะคะ สั่งไก่ไปจำนวน หนึ่งร้อย ตัวนะคะ แล้วก็ส่งให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าก็ใช้วัสดุที่มีอยู่แล้วก็คือใช้สังกะสีนะคะ มา กั้นไว้ตรงข้างล่างนะคะ ข้างบนก็จะเป็นตะข่ายเชือกนะคะ ด้านบนก็คือมุงด้วยสังกะสีเก่า อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ส่วนภาพนี้ก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เราไปส่งไก่ถึงลูกค้าเพชรบุรีเลยนะคะ สั่งไก่ไปจำนวน สองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ เลี้ยงไม่ถึงเดือนก็ออกไข่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นภาพที่ลูกค้าส่งมาให้ดูนะคะ ดีใจมากนะคะ ได้เก็บไข่แล้วนะคะ เลี้ยงไม่ถึงเดือนก็ออกไข่แล้วนะคะ นี่ค่ะ รังไข่ที่ลูกค้าจัดเตรียมไว้นะคะ ถ้าไก่เคยไปออกไข่ที่ไหนมันก็จะออกไข่ที่นั่นเป็นประจำนะคะ นี่ค่ะ ออกไข่เต็มตะกร้าเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะนี่เป็นภาพอยู่ที่จังหวัด อุดรธานีนะคะอำเภอวังสามหมอ ลูกค้าสั่งไปสองร้อยยี่สิบตัวนะคะอันนี้ก็เป็นภาพภายในเล้าเนาะ อันนี้ภายในเล้านะคะก็จะมีคอนนอนแบบนี้นะคะโดยใช้ ลำไม้ไผ่นี่แหละตีเป็นแนวยาวเลยนะคะให้ไก่ได้ขึ้นไปเกาะนอนนะคะเกาะเล่นข้างบนนะคะ แล้วก็ล้อมด้วยมุ้งเขียวหรือมุ้งตะข่ายแบบนี้นะคะข้อดีของมุ้งเขียวแบบนี้ก็คือกันยุงได้ด้วยนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือในช่วงหน้าร้อนอาจจะทำให้ไก่ร้อนนะคะการระบายอากาศอาจจะไม่ดีเท่าตะข่ายที่มีช่องกว้างๆนะคะอันนั้นก็คืออากาศมันจะถ่ายเทเข้ามาได้สะดวกเนาะแต่ลูกค้าบอกว่าตอนกลางวันก็คือปล่อยให้ไก่ออกมาเดินเล่นภายในสวนได้ด้วยนะคะคือปล่อยออกมาให้ให้ไก่ได้คุ้ยเขี่ยหาอาหารตามธรรมชาตินะคะเดินเล่นภายในสวนแต่ว่าภายในสวนก็แนะนำให้ล้อมตะข่ายไว้ด้วยนะคะกันหมากันแมวแล้วก็สัตว์อื่นๆเข้ามาได้นะคะค่ะนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะที่เอามาบางส่วนเท่านั้นเองนะคะในการส่งไก่นะคะในช่วงเดือนนี้แหละก็เลยเอามาอัปเดตให้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะค่ะสำหรับท้ายนี้นะคะเดี๋ยวพัชจะมาบอกถึงวิธีการดูแลไก่ไข่สาวนะคะเมื่อลูกค้ารับไก่ไข่สาวไปแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีเลี้ยงอย่างไรนะคะหนึ่ง ลงไก่วันแรกให้เตรียมน้ำสะอาดนะคะผสมกับยาวิตามินนะคะไม่ว่าจะเป็นไบโอ บี สิบสองนะคะหรือว่าใช้ของฟาร์มาวิทก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะผสมกับน้ำสะอาดให้ไก่กินได้เลยนะคะเป็นวิตามินผสมน้ำสีแดงนะคะจะช่วยลดความเครียดจากการเคลื่อนย้ายลดอาการอ่อนเพลียป้องกันโรคหวัดนะคะเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตได้ด้วยค่ะ แต่ไม่ควรให้อาหารทันทีทันใดนะคะควรให้อาหารหลังจากไก่พักอย่างน้อยสามชั่วโมงค่ะ สอง ไก่ไข่สาวกินอาหารวันละหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดต่อตัวต่อวันนะคะช่วงนี้แนะนำให้เป็นหัวอาหารไก่ไข่อย่างเดียวซะก่อนนะคะถึงจะออกไข่เร็ว บางคนรับไก่ไปแล้วให้เป็นอาหารที่ผสมเอาเองอย่างนี้นะคะเป็นอาหารลดต้นทุนอย่างนี้นะคะตอนนี้ยังไม่แนะนำนะคะเพราะว่าจะทำให้ไก่ออกไข่ล่าช้านะคะให้สองเวลาเช้าเย็นนะคะแนะนำหัวอาหารโปรตีน สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าไก่จะออกไข่นะคะ สาม ตอนกลางคืนควรเปิดไฟให้ไก่ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าไก่นี่ตามนิสัยของมันคือเป็นสัตว์ขี้ตกใจง่ายนะคะแล้วก็ต้องการแสงสว่างนะคะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวัน เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนต้องเปิดไฟให้ไก่ด้วยค่ะ สี่ ควรล้างอุปกรณ์ให้น้ำถังน้ำถาดอาหารอย่างสม่ำเสมอ บางคนอาจจะล้างทุกเช้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันไก่ติดเชื้อ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ ไม่ให้ป่วยง่ายนั่นเองค่ะ เมื่อเพื่อนๆทำตาม สี่ ข้อนี้แล้วนะคะ รับรองว่ารับไก่ไปแล้วออกไข่เร็วแน่นอนค่ะ แล้วก็ไก่ไม่ป่วยง่ายด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้ไก่ไข่สาวไปเลี้ยงนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ฟาร์มไก่ไข่พัชรีมุกดาหารได้ค่ะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ